วันที่ 13 ตุลานี้ก็คงจะมีทำบุญอีกวันหนึ่งนะ ถวายเป็นพระราชกุศล แต่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะ แล้วก็มีคอร์ส แค่รู้ นะ 4 วันด้วยกันนะ 13 14 15 16 นะ ใครที่จะมาเข้าคอร์สก็มา ช่วงเช้านะเห็นมีโยมถามเข้ามานะ ประมาณสัก 3 โมง 3 โมงครึ่งนะประมาณนี้นะเปิดคอร์สนะ ท่านใครที่อยู่ไกลก็มาค้างคืนที่วัดก่อนก็ได้นะ อากาศเริ่มเย็นเย็นลงไปเรื่อยๆนะช่วงนี้นะ จนรู้สึกได้นะ ไปปลายเดือนนี้เห็นว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะแล้วอากาศก็จะหนาวมากกว่าทุกปีเห็นว่างั้น แต่มองว่าไม่ใช่แค่เรื่อง ของอากาศเท่านั้นนะ เริ่มมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ การกระทำรุนแรงอะไรเพิ่มมากขึ้นหลังจากมีกรณีของการกราดยิงเด็กๆนะ อันนี้น่าเป็นห่วงนะมันเกิดพฤติกรรมเลียนแบบขึ้นมานะ พอมีคนหนึ่งกระทำแล้ว มันกระเพื่อมไป ในสังคมเนี่ย มันเริ่มมีคนอื่นอยากจะเลียนแบบแล้วนะพวกที่คิดอะไรแปลกๆเนี่ยนะ ตอนนี้ก็ต้อง ระมัดระวังตัวเองนะที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยนะกลายเป็นอย่างนั้น นะ แต่ไม่ใช่หวาดกลัวซะจนเกินเหตุนะ พอเอาเข้าจริงแล้วเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของผลแห่งกรรมที่มันจะส่งผล จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะ จะหนีไปอยู่ที่ไหนก็หนีไม่พ้นในเรื่องผลแห่งกรรมเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสร้าง safe zone ในใจตัวเองให้ได้ นะก็คืออยู่อย่างมีสติอะไรจะเกิดก็ตั้งรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะไม่ปล่อยให้จิตใจมันหวั่นไหวไปกับ เหตุการณ์สถานการณ์ทั้งหลายที่เราควบคุมไม่ได้ นะ ที่จริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่ควบคุมได้อยู่แล้วล่ะนะตามกฎธรรมชาติเนี่ยนะ มีแต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยของเขาอยู่แล้วอันนี้โดยปกติเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่จะ ทำได้จริงๆก็คือ นะ ทำความเพียรในการฝึกจิตตัวเองให้ยอมให้ตั้งรับ ทุกสถานการณ์ให้ได้นะ เพราะว่าโดยปกติแล้ว การมีชีวิตนี่แปลว่า มันก็มีอันตรายของชีวิตเกิดขึ้นมาด้วยนะอันนี้เรื่องปกติ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คนอื่นก็ทำหรือแม้กระทั่งตัวเองก็ทำตัวเอง แล้วโดยส่วนมากก็ตัวเราเองนั่นแหละทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะทางกายภาพหรือทางจิตวิญญาณก็แล้วแต่ นะ ส่วนมากก็เราเนี่ยแหละทำตัวเอง ไม่มีใครอื่นเข้ามาทำให้เราหรอกนะ หรือว่าการที่ปล่อยจิตให้จมอยู่กับ อกุศลทั้งหลาย นะ รักโลภโกรธหลงทั้งหลายที่มันครอบงำใจเราอยู่นะอันนี้เป็นเรื่องของสัญชาตญาณดิบของสัตว์โลกทั้งหลายอยู่แล้วโดยปกติ นี่ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไป ควบคุมดูแลใจตัวเองเนี่ยจิตมันก็จะไหลไป นะ ลงสู่ที่ต่ำอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นการฝึกจิตมันเป็นเรื่องของการทวนกระแสซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนัก นะเป็นเรื่องที่ยากเย็นอยู่พอสมควร นะก็ต้องอาศัยการฝึก จนกระทั่งเกิดทักษะขึ้นมานะ ทักษะที่จะ รู้จัก บริหารจัดการความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจตัวเองให้ได้ และโดยเฉพาะตัว สติสัมปชัญญะเองนี่แหละเป็นจุดเริ่มของ กุศลธรรมทั้งปวง นะ คือถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะก็ยังไม่ต้องพูดถึงในการที่จะยกระดับคุณภาพของจิตตัวเองให้มันสูงขึ้นได้ไม่มีทาง นะ งั้นจะทำหากินอะไรอยู่ก็ตามจะดำเนินชีวิตอยู่อย่างไรก็ตาม นะเราทุกคนสามารถที่จะฝึกได้หรือแม้กระทั่งจะนับถือศาสนาไหนก็ตาม นะสามารถฝึกได้ทั้งนั้น นะ ฝึกที่จะไม่ให้จิตเข้าไปจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆนะฝึกที่จะ ให้มันเกิดการพัฒนาภายในขึ้นมาเนี่ย นะเพราะทางกายภาพเองนะมันมีแต่จะเสื่อมไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ ยิ่งอายุมากขึ้น นะมันก็เสื่อมไปตามปกติของมัน นะพยายามดูแลมันขนาดไหนมันก็เสื่อม ห้ามมันไม่ได้ นะแต่ว่าเรื่องของจิตเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันเสื่อมไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นว่าเราก็จะอยู่ จมอยู่กับกองทุกข์อยู่อย่างนั้น นะจนกระทั่งโงหัวไม่ขึ้น นะ นี่เราเห็นคนอย่างเงี้ย อาตมามองว่าน่าสงสารมากกว่า เด็กๆที่ถูกกราดยิงด้วยซ้ำไปเพราะว่า เรายิงใจตัวเองอยู่ทุกวันนะทำร้ายตัวเองอยู่ทุกวันทุกวันแล้วก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะทุกวัน นะเหตุการณ์รุนแรงนี่มาแล้วมันก็ผ่านไปนะ แต่ว่า เหตุการณ์รุนแรงภายในจิตตัวเองเนี่ยบางทีเรามองข้าม คิดว่ามันเป็นเรื่อง ที่ใครๆเขาก็เป็นกันแต่จริงแล้วไม่ใช่ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอย่างนั้นด้วย เราบอกว่าหน้าที่ของมนุษย์นี่มีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือ แก้ไขทุกข์ที่อยู่ในใจตัวเองให้ได้ไม่งั้นเกิดเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งนี่เสียชาติเกิด นะ คือในฐานะที่เราเป็นสัตว์ที่มีสปีชีส์ที่มันดีกว่าสัตว์โลกอื่นๆนะสปีชีส์อื่นๆนะถ้าเราไม่รู้จักที่จะพัฒนาจิตตัวเองนะ มันแปลว่ามันสูญเปล่าแค่นั้นเองเกิดมาโมฆะเปล่าแค่นั้น นะมันต้องรู้จักฝึกฝนใจตัวเอง นะ ขอคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณสานุจันทร์แค่รู้ออนไลน์ โยมขอรายงานการปฏิบัติเจ้าค่ะ เวลาเดินจงกรมหรือนอนสมาธิ เวลารู้สึกว่าจิตเป็นสมาธิ จิตจะรู้สึกโหวงโหวงทุกครั้ง จะรู้สึกโหวงโหวงในอก โยมขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ว่าควรทำอย่างไรต่อดีเจ้าคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ก็ถ้าโยมทำได้คงไม่ถามมันอาตมาว่านะ เพราะมันทำไม่ได้ไง นะถ้ามันหวงหวงก็รู้มันหวงหวงแค่นั้นแหละจะทำอะไรได้นะ รับรู้ตามความเป็นจริงแค่นั้นเองไม่ไปทำอะไรมากไปกว่านั้นนะมันเป็นอย่างนั้นรู้ว่าเป็นอย่างนั้นตรงๆเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน สภาวะภายในเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน นั่นอย่าพยายามไปทำอะไรกับมัน คำถามเนี้ยเมื่อโยมฝึกไปสักระยะหนึ่งโยมจะเลิกถามอาตมาเองจะทำยังไงจะทำยังไงเพราะเราเนี่ยมันติดนิสัยว่า มันทำอะไรมันจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเรื่องของการ เจริญภาวนาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการทำอะไรแต่มันเป็นเรื่องของการสังเกตการ สังเกตการทำงานของกายของใจตัวเองอย่างที่มันเป็นไม่ใช่เป็นเรื่องของการทำอะไร นะเพราะถ้าเราทำอะไรมันก็จะทำได้แค่ชั่วคราวมันจะแก้ไขปัญหาได้แค่ชั่วคราวชั่วคราวอยู่แค่นั้นเอง นะแต่ถ้าเราสังเกตจนกระทั่งปัญญามันเกิดขึ้นเองเนี่ยอันนี้มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาถาวร นะ คำถามที่ว่าจะทำอะไรเพราะอะไรเพราะมันมีความรู้สึกว่าตัวตนของเรากำลังจะเป็นอะไรนะ ตัวกูกำลังเป็นอะไรอยู่เนี่ยทำไมมันหวงหวงแปลกๆหรือบางทีมีอะไรที่มันพิสดารกว่านี้เยอะแยะเวลาเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยนะแล้วก็พยายามไปทำอะไรอยู่อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น เลิกทำ แล้วเฝ้าสังเกต แล้วก็ยอมรับมันเลิกตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีเลิกวุ่นวายกับมัน ทำหน้าที่แค่นั้นนะ ยิ่งพยายามทำมันจะยิ่งป่วนไปเรื่อยนะเลิกทำแค่นั้นเอง นะเชิญ
จากคุณเพชรปล่อยวาง วันที่ 17 หลังออกจากการภาวนา หลังออกจากคอร์ส ระหว่างนั่งสมาธิอยู่ สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของลมที่แน่นมาตั้งแต่ท้อง ขึ้นมาชายโครงขวา หน้าอก ลำคอ จนถึงหูข้างขวา ความรู้สึกตอนนั้นไม่ได้กลัว เป็นอะไรก็เป็น เลยเอามาเป็นอุบายพิจารณา ได้แค่รู้ ได้แค่สังเกตเท่านั้นเองค่ะ ไม่ทราบว่าคิดแบบนี้ ทำแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
นั่นแหละ ทำโดยไม่ทำ <laughs> นะสำนวนของครูบาอาจารย์ท่านใช้ว่าทำโดยไม่ทำก็คืออย่าไปทำอะไรให้มันนั่นแหละ นะสังเกตดูอยู่รับรู้อยู่แค่นั้นนะ นะ พอเขาจริงเวลาเราจะทำอะไรขึ้นมาจริงๆนะมันจะรู้สึกได้เองมันทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เพราะถ้าเราทำได้เราเป็นพระอรหันต์ไปหมดแล้วป่านนี้นะ หรือเวลานั่งแล้วมันปวดขาเนี่ยถ้าทำได้มันก็หายปวดไปแล้วสิ มันก็ได้แค่ขยับขา วิ่งหนีความทุกข์แค่นั้นเองเดี๋ยวมันก็ปวดอีกอยู่แค่นั้นหรือเวลาที่จิตฟุ้งซ่านเราคงจะทำให้มันสงบได้ไปแล้วนะ ก็เพราะมันทำไม่ได้นี่ไง ได้แต่ยอมรับมันว่าฟุ้งมันก็ยอมให้มันฟุ้งมันสงบก็ยอมรับความสงบนั้นทำได้แค่นั้น นะยอมรับมันซะแค่นั้นเอง นี่อาการของธาตุทั้งหลายที่มันทำงานอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำไฟลม นะให้สังเกตดูว่าเวลาที่ธาตุลมเขาทำงานเนี่ยมันจุกเสียดแน่นอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ บางทีมึนไปหมดเนี่ยนะ หรือมันเหมือนมันแน่นไปทั้งตัวมันตัวจะระเบิดอะไรก็ช่างเวลาเราฝึกอยู่เนี่ย นะให้สังเกตดูอาการของจิตตัวเองไปด้วยจิตขณะนั้นเป็นยังไงอย่างเช่น จิตขณะนั้นมีโทสะอยู่ไหม นะคำว่าโทสะก็คือโกรธกลัวกลุ้มใจเสียใจ น้อยใจอะไรพวกนี้นี่เป็นอาการของโทสะทั้งหมดนะหงุดหงิดรำคาญ หวาดระแวงอะไรพวกนี้นี่คืออาการโทสะ จิตเป็นยังไงในขณะนั้นสังเกตดู นะเพราะว่าสภาวะทางกายกับสภาวะทางใจมักมาร่วมกัน นะแต่ว่า บางครั้งที่เรามีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันเนี่ยเราจะเห็นเองว่าบางทีมันมีแต่เพียงสภาวะทางกายอย่างเช่นปวดแทบตายเลยแต่ใจมัน มีความสุขอยู่อย่างนี้ก็มี นะ ให้สังเกต นะถ้าเราสังเกตเห็นเราก็จะเข้าใจได้ว่าอ๋อเพราะใจเราเป็นอย่างนี้กายต้องเป็นอย่างนี้ นะอ๋อเพราะจิตมันมีความโลภเกิดขึ้นร่างกายต้องเป็นอย่างนี้เพราะจิตมีก็โทสะเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นร่างกายต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันจะเห็นสภาวะตัวนี้ จากนั้นพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย นะอันนี้มันเป็นแปลว่าอะไรอันนี้แปลว่า อ๋อกายกับใจมันเป็นเหตุปัจจัยให้แก่กันและกัน นี่ส่วนหนึ่งนะ ในส่วนหนึ่งก็คือถ้ากายเป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าใจไม่ได้วุ่นวายทุกข์ร้อนด้วย นะอันนี้คือสภาวะของจริง นะที่มันเกิดขึ้นพอรู้ทันก็เปลี่ยนพอรู้ทันก็ดับไป แล้วมีสภาวะใหม่เกิดขึ้นสืบต่อไปเรื่อยๆ นะอันนี้เป็นสภาวะจริงๆที่มันเกิดขึ้น นะแต่ส่วนมากนักภาวนาหน้าใหม่ก็คือส่วนมากก็คือไปบังคับ ใจตัวเองอะนะฮะ บังคับให้ลมหายใจมันสงบลมหายใจมันละเอียดอะไรเงี้ยให้มันสั้นให้มันยาวบังคับก็ทำด้วยจิตที่เป็นอกุศลพอจิตเป็นอกุศลร่างกายก็พลอย เกิดความทุกขเวทนาตามมาอะไรเงี้ยตอนมันจะเห็น เหตุการณ์อย่างนี้สาเหตุอย่างเงี้ยนะลองไปสังเกตดู นะดีแล้วล่ะนะ
จากคุณวิชยา ปล่อยวาง วันที่ 64 เช้านี้นั่งสมาธิดูลมหายใจ อยู่ๆภาพในอดีตที่ฝังใจก็ผุดขึ้นมา โยมรู้สึกตัวว่าคิดแต่พอจะกลับไปดูลมหายใจ ใจก็วนกลับมาคิดเรื่องนี้อีก เห็นความเจ็บช้ำในอดีตจากการถูกทำร้ายจิตใจว่าที่แท้ผู้ที่ทำร้ายเราไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นใจเราเอง โยมรู้สึกเบามาก อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าโยมสามารถให้อภัยคนนั้นได้ และให้อภัยตัวเองได้ด้วย เหมือนได้ปลดล็อกสิ่งที่ฝังใจมาหลายปี รู้สึกเป็นอิสระมากค่ะ โยมพยายามดูลมหายใจต่อ แต่ความดีใจมันชัดกว่าก็เลยดูใจแทน นั่งสมาธิวันนี้ถึงจะฟุ้งไปในเรื่องอดีต แต่ช่วยให้โยมสามารถจัดการสิ่งที่เคยค้างใจจนทำให้เสียศูนย์และกลับมาวางใจให้เป็นกลางได้ในที่สุดเจ้าค่ะ
แค่นั้น ใครจะมาทำร้ายเราได้มากกว่าใจเราเองแล้วนะใครจะมาทำร้ายใจได้มากกว่าความคิดของตัวเอง มันเป็นอย่างนั้น นะ ก็ทำให้เราเจ็บช้ำอยู่ครั้งเดียวแล้วเราก็ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดซ้ำๆซากๆอยู่ไม่รู้เป็นกี่หมื่นกี่แสนครั้ง นะเป็นอย่างนั้นทีนี้พอสติสัมปชัญญะรู้ทันนะก็เห็นได้เลยว่าความคิดเองก็ไม่ใช่เราคิด นะความคิดก็คือความคิดนะเป็นการทำงานของธรรมชาตินะกระบวนการทำงานของธรรมชาติที่มันเกี่ยวเนื่องกันแค่นั้นเอง พอเข้าไปเห็นอาการอย่างเงี้ยได้ขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็วางมันเองนี่เป็นปกติอยู่อย่างนี้เลย นะมันจะค่อยๆเริ่มเห็นเองว่าไม่มีใครทำอะไรให้กับใครมีแต่ธรรมชาติ นะเหตุปัจจัยของธรรมชาติจึงส่งผลมาอย่างนี้มีเหตุอย่างนี้ก็มีผลอย่างนี้ต่อเนื่องไปอยู่แค่นั้นเอง นะ อันนี้เราจะเริ่มเห็นเหตุเห็นผลของมันละ นะพอเห็นอย่างเงี้ยมัน วางลงไปดื้อๆอย่างนั้นแหละ อาการนี้เขาเรียกว่าภาวนาไม่ใช่ปัญญานะปัญญาที่มันเกิดขึ้นจากการเจริญภาวนา นะถ้าพูดภาษามนุษย์ธรรมดาทั่วไปคือ นะปัญญาที่มันเกิดขึ้นจากการพัฒนานะพัฒนาอะไรพัฒนาจิตตัวเองนั่นแหละ นะคนทั้งโลกมันก็ทุกข์อยู่ไอ้เรื่องความคิดนี่แหละนะคิดในอดีตมั่งคิดในอนาคตมั่งก็แค่นั้น นะถ้ากลับมาอยู่กับปัจจุบันซะก็จะเห็นเองว่าความคิดที่มันผุดโผล่ขึ้นมาก็ไปขุดอดีตขึ้นมา ปรุงแต่งเป็นอนาคตขึ้นมาอยู่แค่นั้นเองทั้งที่มันก็จบไปแล้ว นะ จะแก้อะไรมันก็แก้ไม่ได้แล้ว นะก็ยังอุตส่าห์เก็บมาทุกข์อยู่นะ นะมันไปอยู่กับปัจจุบันจริงๆปัจจุบันขณะแค่แวบหนึ่งแวบหนึ่งแวบหนึ่งนะขณะจิตเดียวเนี่ย มันทำให้เห็นเลยว่าไม่มีใครมันจะต้องเป็นอะไรทั้งนั้นนะมันมีแค่ กระบวนการทำงานของธรรมชาติล้วนๆอยู่แค่นั้นเอง นะอ่ะเชิญ
จากคุณประภัสสรปล่อยวาง นั่งสมาธิฟังธรรมทำวัตรเย็น นั่งสมาธิ3รอบ แต่ละรอบความรู้สึกก็ต่างกัน เห็นการเจ็บปวดของร่างกาย เดี๋ยวนี้ไม่ปวดเหมือนตอนแรกๆ มีความคิดที่เกิดขึ้น พอเข้าไปรู้ความคิดนั้นก็ดับไป ในขณะที่นั่งสมาธินั้นก็มีความรู้สึกที่มันมืดแบบดับไปเลย ไม่เห็นความคิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักแป๊บหนึ่ง มันว่างแบบบอกไม่ถูก ก็ดูมันไป มันก็หายไป สลับกับความคิดที่เกิดขึ้นไปมา ก็พยายามรับรู้ลมหายใจเข้าออก อยู่กับลมหายใจให้ได้บ่อยๆ ระหว่างวันอยู่กับลมหายใจเข้าออก พยายามดูกาย ใจ เห็นความคิดที่เกิดขึ้น ก็ดูความคิดไป ดูกายใจสลับกันไป น้อมกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เห็นนะไม่เห็นจะเป็นต้องไปเข้าคอร์สที่ไหนเลยเนี่ยอยู่ที่บ้านก็ฝึกได้นะทำอะไรอยู่ก็รู้สึกตัวอยู่แค่นั้น นะดีแล้วละมันจะว่างมันจะไม่ว่างอะไรก็ช่างมันเถอะนะ เหตุในตัวสภาวะภายในทั้งหลายเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ก็ให้สังเกตดูว่าถ้ามัน เปลี่ยนแปลงเร็วแปลว่าปัญญามันทำงานได้ดี แต่มันไม่เปลี่ยนนะมันแช่อยู่งั้นมา3วันแล้ว5วันแล้วนี่แปลว่าปัญญาไม่ทำงานแค่นั้นเองให้สังเกตดูว่า เราติดอะไรอยู่นะจิตมันก็ไปติดขัดเรื่องอะไรอยู่นะให้สังเกตดูเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน พอรู้ทันปุ๊บเดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นนะไปสังเกตดู เชิญ
จากคุณพินพิชาทาง Facebook Live กราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ นั่งสมาธิแล้วรู้สึกเสียวๆ แป๊ดๆ ตรงศีรษะค่ะ เกิดจากอะไรคะ แก้ยังไงดีคะ
เกิดจากมีศีรษะนั่นแหละ <laughs> จะตอบยังไง นะถ้าไม่มีหัวก็ไม่ทุกข์เพราะหัวแค่นั้นเอง <laughs> นั่นมีหัวก็ทุกข์เพราะหัวมีขาก็เจ็บขาเนี่ยเรื่องปกติ นะไม่ต้องไปแก้อะไร นะบางทีมันพิสดารยิ่งกว่านี้อีกเหมือนมีเหล็กมาเสียบหน้าอกบางทีนะเหมือนมีหนามสักร้อย หนามอะไรหนามกระสุนน่ะนะสักร้อยลูกมาทิ่มก้นอยู่บางที นะสารพัดมันจะเป็นเหมือนมีเข็มมาเสียบตามร่างกายเจ็บตรงนั้นจี๊ดเจ็บตรงนี้จี๊ดเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะอันนี้ก็แค่สภาวะอย่างหนึ่ง นะเพราะถ้ามันมีความรู้สึกเสียวแป๊บแป๊บ เหมือนมีฟ้าแลบอยู่ในหัวเหมือนอะไรก็ช่างเถอะมีอีกเป็นร้อยเป็นพันอย่างในสภาวะทั้งหลายเวลาเราฝึกสมาธิเนี่ย รับรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นเตือนตัวเองไว้อย่างนี้เลย นะรับรู้อย่างที่มันเป็นนะอย่าไปวุ่นวายอะไรไปกับมัน ให้ทำความรู้สึกเหมือนเรากำลังนั่งดูหนังดูละครอยู่เนี่ย นะพระเอกนางเอกมันแสดงยังไงตัวโกงตัวตลกมันเล่นยังไงก็ดูมันแค่นั้นเองอย่าโดดลงไปเล่นกับมัน อย่าไปอินกับบทมากนัก นะ นะ ให้ทำหน้าที่แค่นี้ นะงั้นให้รับรู้กายใจอย่างที่มันเป็น นะอย่างที่ย้ำอยู่บ่อยๆรู้กายไม่ใช่รู้กูนะรู้ใจรู้กายไม่ใช่รู้กู นะทำให้กูเสียวหัว ก็ทุกข์กับหัวแล้วทีนี้ นะ เสียวก็ให้รู้ว่าเสียวแค่นั้นเองอย่าไปวิตกกังวลเอ๊ะฉันป่วยอะไรไหมฉันเป็นอะไรไหม นะ สารพัดนะบางคนนั่งสมาธิอยู่ดีใจเต้นรุนแรง ออกจากสมาธิแล้วเดินขึ้นบันไดสองก้าวเหนื่อยแทบตายอย่างงี้บางทีเป็นอย่างนั้นก็มี วิ่งตาตั้งไปโรงพยาบาลนี่หมอตรวจคลื่นหัวใจไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> ปกติกลับมาบ้านหาย อย่างนี้ก็มี นะบางทีนอนอยู่ดีๆหายใจไม่ออก เหมือนไม่มีอากาศจะหายใจตะลีตะเหลือกตื่นขึ้นมากลัวตาย ก็ไปตรวจไม่มีอะไรสักอย่าง นี่คือสภาวะ นะ แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นสภาวะทุกอันนะถ้าไปตรวจสอบแล้วมันป่วยก็รักษาไปแค่นั้นเองแต่ถ้ามันไม่เป็นอะไรก็เลิกตื่นตัวตื่นตูมกับมันได้ละ นะอันนี้เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ ใจเราจะตั้งรับได้ไหมมีสติสัมปชัญญะ ได้ไหม ในวันนี้มีโยมสองท่านมา รายงานอายุ70แล้วนะฟังธรรม ทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นนะสวดมนต์พร้อมพระวัดวังหินในทุกวัน ก็ไม่เคยมีนิมิตไม่เคยมีสมาธิอะไรลึกซึ้งเหมือนคนอื่นเขาสักอย่าง แต่ว่าก่อนหน้านี้ไอ้ล้มหัวฟาดพื้น นึกว่าไปซะแล้วนะ แต่มันรู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าใจมันเป็นปกตินะใจมันไม่วุ่นวายไม่กังวลไม่ทุกข์ร้อน นะ ยอมรับมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรก็หายดีปกติดีตอนนี้ทั้งสามีทั้งภรรยานี่พอฟังแล้วก็ชื่นใจว่านี่โยมเอาไปฝึกจนกระทั่ง มันเห็นผลสัมผัสผลได้ด้วยตนเองว่านี่แหละ การฝึกจิตก็คือไม่ให้มันทุกข์กับไอ้กายที่มันเป็นเนี่ยนะไม่ทุกข์กับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้เนี่ยนะอันนี้คือเป้าหมายที่ต้องการ ไม่ใช่ฝึกเพื่อให้เป็นผู้วิเศษ นะฝึกเพื่อให้เป็นอะไรที่มันพิสดารพันลึก นะก็ฝึกให้เป็นคนธรรมดาที่ไม่ทุกข์นี่แหละนะที่เราฝึกกันอยู่ทุกวันนี้ต้องการแค่นั้น นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน